อยากบุกหนามบินครับ เฮ้ยอะเฮ้ยเดี๋ยว ตะเลิดตะเลิด เอ้ย เฮ้ย ที่นี่ที่ไหน ปื้มปื้ม ทำไมมันปลอดภัยเหลือเกินไปอยู่สายชาร์จให้หน่อยเดียว นั่นแหละ ผมนี่รำคาญเลย เห็นแบบนี้ สุดเลย สุดเลยอ่ะ วิ่งไปไกล เอ้า อีกอันนึงอ่ะออย เออ สุดสุด แปะระเบิดเลย นี่แปะนี่แหละ เออไปตรงนี้ เปล่า เกือบหล่น อุตส่าห์ตาย โอ้ เกิดที่สนามบินเฮีย อืม
I'm moving to Vice City.
นี่ นี่ไม่ใช่ ขอทางครับ เอ้า ไม่แล้ว ไฟสกูโรงเรียนต่อสู้ จะมาตั้งมาตรงนี้กันดีกว่า เฮ้ยแต่ เขาเข้ามาตรงนี้ใช่ไหม ไม่เคยพังจริงๆ ไกลเลย นี่ โรงเรียนเหมือนสอนขับเครื่องบิน แต่วันนี้ครับเราจะไม่มาธรรมดา เราจะมา เรียน สุดเลย ต้องเผชิญ เผชิญหน้าอีกตั้งหลายอย่าง แค่นี้ น่าจะไหว ไม่เป็นไร ขึ้นไง เรียกอะไร แล้วอะไรไปนะ ห้าแปด ห้าแปดห้าแปด เอ้ยเนี่ยรู้แล้ว ค่อยๆขับค่อยๆขับ แต่มันไปไม่แรง นี่เลี้ยวซ้ายนี่เลี้ยวขวา เดี๋ยวเด้อ ยังยัง การขับเครื่องบินนี่ต้องคือต้องมีสมาธิ เครื่องบินอยู่ตรงไหน ไม่เอาไป ไปตรงนั้นด้วย มือใหม่ครับ เลยต้องลงจอดดีๆ นี่ดีสุดแล้ว ครับ เครื่องบินครั้งแรกในชีวิตใน จี ที เอ ผิดหวังซะจริง ขับไม่นาน ขับไหมขับไหม
ทำไมล้อพัง
ดับเบิลยู ไอ้สีสีสี ตั้งแต่ไปไฟสคูล เออแถวนี้ ไม่ไม่เราจะไปทางไหน ไม่ไม่เครื่องบินเอา หาเครื่องบินแบบเท่ๆหน่อย ลงแล้วป่ะน่ะ นี่โอ้เจอแล้วเจอแล้ว ใช่ เป็นไรเท่ มีปืนมีเครื่องบินไหนเนี่ยที่มัน ไอยิง ยิงปืนได้
ไป ฝั่งของ
ฟังไหน
ฝั่งเนี้ย
เนี่ย ไม่มีเครื่องบิน เจออีเหมือนจะลงจอด ไปซ้ายไปขวาเรื่อยๆมั้ง อ้าว
คิดว่าจิ๊บล่มมาแล้ว
เดี๋ยวเสียตังค์กี่บาท ไปไหนครับไปเอาเครื่องบินเหรอครับ เคยเจอนี่ไหมครับ โนโตโตอ้าวสวยเลยเอ้ยเอามาดิ
What?
อาทิตย์เราผมขอโทษผมขอโทษมอบตัวแล้ว ไม่เคยรอด เอ้ยโอ้โหรถสี่ร้อย สุดซึ้ง นี่ไงในชแนล ตายอีก ดีนะไม่ตาย วันวันเราตรงนี้ก็โดนอีก
Insane.
หนามบินเอ้ย
Oh fuck. No way.
ก็นี่ไงไปไฟสคูล เดี๋ยวเจอโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด follow กันด้วยนะครับผมเฮ้ยชอบเอ้ยเออพูดซ้ำโอเคครับบายครับคุณออยด้วยบายคุณ คุณออยบายด้วย
บายครับบายครับบาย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 